สวัสดีค่ะไทม่าชนแนลวันนี้เราจะมาทำตรงมัชชาราเทนะคะง่ายๆนะคะ Today I have to come อ n ดูเองโคนมัชชาราเทกัมหัดสิงตรง,ตรงมัชชาราเทขัวกางต้นสวัสดีค่ะวันนี้ไทม่าชนแนลวันนี้จะมาทำตรงหลกชาเอ,อเดชอยลิ้วเยาหลกชาฝันมัดทอง กินทีพาวเดอร์คันนี้เฟสเมลมีนมมีชาแล้วก็น้ำผึ้งนะคะเราจะมาเริ่มทำเลยนะคะกชาฝันเอาจะต้อกใช้ชากันกว3ถ e วย3ถ้ว ทีสปูนกินทีผงผงส่วนถูชี้

hot water and have t h e s m o k e it's r e l y easy for cooking โ oh, อ้โหง่ายๆนะคะแล้วก็เราก็จะใส่น้ำผึ้งผันนี่20 ml มะทองกอาแตยูก้าเราหอยสามสับ ml บ้านเราหยกาหมาใเฉ่ผุดท่าน,นี้3 0 m l น้ำเพิ่ม 30ml ก็พอนะคะง่ายๆทำที่บ้านไม่ได้ยากพอเราผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะคะจะได้หน้าตาใหม่เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีอันนี้ก็ใช้ช้อนก็ได้นะคะ if you don't have it, it for mix the tea you can use the spoon กลาวไม่ใช่ mix together and then we have the bottom bottom and ice you put the milk milk 2 0 0 t o t 0 0 ml นะคะนมสด 200- ร้อยถึงสามร้ลเรเทนมนสดลงไปก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วย,น,ะะน,วยาาน้ตาลสีาาาตรงหลกชาและเทศป็นการเสร็จสิ้นนะคะ คนมะชาระเทศเาติมตายโอการต้านใครชอบกดไลค์กดซับสไคร์นะคะขอบคุณค่าชาลาเทศเกาาติมตายขอการต้านหนฟันาทีก็ม่ใส่จะาหาันจิงไนย้ำละให้โอเค